ป๊าป๊าคะเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่กล้า ระหว่าง Toyota Camry กับ Honda Accord ชอบอะไรมากกว่ากันคะ
ก็สองอย่างก็พอๆกัน
อ่าพอๆกัน
Accord ก็ดีวัยรุ่นหน่อย Camry ผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ถ้าจะให้เลือกระหว่าง Toyota Camry กับ Honda Accord คุณแมนกับคุณเปิ้มเลือกอะไรครับ
Toyota Camry ค่ะ
แย่งพี่ทำไมเนี่ย พี่ก็เลือก Toyota Camry แล้ว Accord พี่จะขายได้ไหม
ทำไมถึงชอบ Camry ครับ
เพราะว่าใช้มาหลายปีค่ะ เป็นรถคันที่ปื้มแบบขับเป็น เพราะว่าคันนี้เลยแล้วก็ใช้มันนานที่สุดเลย
มันดีกว่าช่วงล่างอ่ะ feeling การขับขี่ดีกว่า แต่ถ้า Honda มันจะได้ body แบบสวยกว่า อยู่ที่คนเลือกแล้ว
เดี๋ยวไปถามกันค่ะ เลือกอะไรคะ ระหว่าง Toyota Camry กับ Honda Accord
Camry ครับ มันสวยกว่า แล้วก็ประหยัดกว่า หาอะไรง่ายด้วย
เลือก Honda Accord เพราะระบบการดีไซน์ข้างในมันจะหลายรูปแบบกว่า
ถ้าใจผมรักผมรัก Accord ครับใจผมรัก Honda
อ๋อ อยู่กับป๊าป๊ามาตั้งแต่รุ่นแรกใช่ไหมคะ คุณพงษ์ Honda ป๊าป๊าคะเฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ ไม่กล้า ป๊าป๊าคะ ระหว่าง Toyota Camry กับ Honda Accord ชอบอะไรมากกว่ากันคะ
ก็สองอย่างก็พอๆกัน
อ่าพอๆกัน
Accord ก็ดีวัยรุ่นหน่อย Camry ผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
เป็นผมผมชอบ Honda Accord เพราะว่ามันปราดเปรียวรูปทรง
อ๋อโอเค
รูปทรงดีวัยรุ่น
ถ้าผมเลือกเหรอ ผมเลือก Accord ช่วงล่างมันจะหนึบกว่า
หนึบกว่า แน่นกว่า
Camry สวยดีครับ
มันสวยดี
Accord รูปทรงสวย
Accord ครับ รูปทรงมันดูสวยกว่า สปอร์ตกว่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เลือกอะไรระหว่าง Toyota Camry กับ Honda Accord คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ
ใครชอบคลิปแบบนี้ คอมเมนต์หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาทำ อี พี สอง ให้ดู